วันนี้ประเทศไทยเรามีหนี้อยู่สามตัว ตัวแรกที่เขาเรียกว่าหนี้สาธารณะ สิบสองจุดหก ล้านล้านบาท ตัวที่สองหนี้ครัวเรือนคือหนี้ของประชาชน สิบหกจุดสี่ ล้านล้านบาท ตัวสุดท้ายตัวที่สามก็คือหนี้ของนักธุรกิจ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนี้ตัวนี้ภาคเอกชนแค่ สิบแปด ล้านล้าน แต่ณขณะนี้เนี่ยตัวเลขล่าสุดของปีนี้ตั้งแต่มกราถึงธันวา มันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับจาก สิบแปด ล้านล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า ล้านล้านบาท เพราะนั้นหนี้สามก้อนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้า ล้านล้านบาท อันนี้แหละคือปัญหาใหญ่ของประเทศนี้ ถ้าเราไม่สามารถจะแก้ไขนะครับไอ้หนี้ตัวนี้ได้เนี่ยประเทศไทยเราจะถือว่าล้มละลายทางการคลัง ซึ่งเรามีเวลาเหลืออีกไม่เยอะ คราวนี้ในหนี้สามก้อนเนี้ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้ที่น่าเป็นห่วงที่สุด เหตุผลคืออะไร ประชาชน หกสิบแปด ล้านคนเนี่ยถือว่าเป็นจักรตัวใหญ่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศไทย หนี้ครัวเรือนประกอบด้วย หนึ่ง หนี้บ้าน สอง หนี้รถ สาม หนี้บัตรเครดิต สี่ คือหนี้สินเชื่อบุคคล ประชาชนถูกยึดรถตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวานี้ สามจุดหนึ่ง ล้านคัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นฟูเศรษฐกิจรอบนี้นะครับ มันจะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งมหาภาคคือภาพรวมของประเทศ ฟื้นฟูจุลภาคคือระดับครัวเรือน พอประชาชนไม่มีแรงซื้อนักธุรกิจไม่มีแรงขาย รัฐบาลติดหนี้หัวโตเพราะรัฐบาลบริหารโดยใช้ภาษี เพราะนั้นการแก้คือเราต้องทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาให้ได้ก่อน ถ้าประชาชนมีแรงซื้อนักธุรกิจมีแรงขาย รัฐบาลเก็บภาษีได้ นั่นแหละคือการรอดของประเทศไทย พรรคเศรษฐกิจก็เสนอเลยว่าโครงการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ คือการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าณเวลานี้ประเทศจีนซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอันดับหนึ่งเนี่ยได้มีโครงการที่เขาเรียกว่า One Belt One Road ถ้าเราสามารถเชื่อมรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีนเข้ามา ตอนนี้รถไฟความเร็วสูงนี่หยุดอยู่ที่เวียงจันทร์พรรคเศรษฐกิจมีนโยบายคือจะต่อรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์เข้ามาที่หนองคาย หนองคายเข้ากรุงเทพ จากกรุงเทพเราจะดึงลงไปภาคใต้จนไปชนที่สุไหงโกลก เพื่อที่จะรอเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูงที่มาเลเซียสร้างไว้แล้วเรียบร้อย จากกรุงเทพเราจะไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปบริเวณพุน้ำร้อน เพราะจากพุน้ำร้อนเนี่ยเข้าไปในเขตพม่าเนี่ยมันจะวิ่งตรงไปที่ท่าเรือทวาย วันนี้รัสเซียได้เข้าไปพัฒนาท่าเรือทวาย ซึ่งจะเป็นท่าเรือน้ำลึกในการขนส่งเกี่ยวกับสินค้าที่จะทันสมัยที่สุดในภูมิภาคนี้ ภาคเหนือเราจะลากรถไฟขบวนนี้มาจากเชียงรายเชียงใหม่ ลงมาลำปางลำพูน แล้วก็ฉีกเข้าไปจังหวัดตาก จากจังหวัดตากเนี่ยเราจะเข้าไปที่เมียวดี เพราะพม่านี่ก็มีแผนจะสร้างรถไฟความเร็วสูงเหมือนกัน จากพม่าเนี่ยมันจะทะลุไปอินเดีย จากอินเดียเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ตะวันออกกลาง เส้นทางนี้จะมีตลาดใหญ่ๆเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคน แล้วเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทางรางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พรรคเศรษฐกิจจะกำหนดริมสองข้างทางรถไฟ จะกำหนดให้เป็นนิคมเกษตรกับนิคมอุตสาหกรรมรถไฟขบวนนี้ถ้าผ่านพื้นที่ที่ปลูกข้าวก็จะเป็นนิคมเกษตรข้าวผ่านที่ปลูกทุเรียนก็จะเป็นนิคมเกษตรทุเรียนผ่านลำไยก็จะเป็นนิคมเกษตรลำไยถามว่านิคมการเกษตรจะมีอะไรบ้างหนึ่งจะต้องมีโรงงานปุ๋ยของนิคมเองสองจะต้องมีศูนย์โดรนแห่งชาติในการไม่ว่าจะโรยเมล็ดพันธุ์โรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลงซึ่งโดรนหนึ่งลำบินหนึ่งชั่วโมงสามารถปฏิบัติภารกิจได้หนึ่งร้อยไร่นะมันเป็นการลดต้นทุนนะครับอย่างมหาศาลอันนี้รัฐบาลจะเป็นคนออกเงินตั้งศูนย์โดรนซื้อโดรนแต่เกษตรกรจะเป็นผู้เช่าซึ่งผมคำนวณแล้วไร่หนึ่งตกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท สาม ศูนย์รถเกี่ยวต้องเกิดขึ้นในนิคมการเกษตรซึ่งรถหนึ่งคันเนี่ยจะแทงแรงงานคนได้สามร้อยคนอันนี้รัฐบาลก็จะเป็นผู้ดำเนินการที่จะซื้อแล้วก็ตั้งศูนย์รถเก็บเกี่ยวไว้ในนิคมนิคมเกษตรข้าวก็จะต้องมีโรงสีข้าวที่เป็นของนิคมเองสุดท้ายสำคัญที่สุดคือใบส่งออกที่ผ่านมาเกษตรกรเราเนี่ยลืมตาอ้าปากไม่ได้เพราะเกษตรกรมีหน้าที่ปลูกแต่ไม่ได้มีหน้าที่ขายเพราะนั้นจะถูกกดราคาถ้ามันมีการตั้งนิคมเนี่ยมันต้องมีการกำหนดว่าผลิตแล้วจะขายในประเทศเท่าไหร่ขายนอกประเทศเท่าไหร่ตลาดต่างประเทศรัฐบาลจะเป็นคนติดต่อแล้วรัฐบาลเมื่อได้โควต้ามาแล้วในการส่งออกต่างประเทศรัฐบาลก็จะมากำหนดดูพื้นที่ในนิคมการเกษตรแต่ละนิคมสามารถผลิตออกมาได้เท่าไหร่ขายในประเทศเท่าไหร่ที่เหลือก็คือเอาไปส่งออกให้ถ้านิคมเกษตรนี้เกิดขึ้นเกษตรกรเนี่ยจะเป็นทั้งผู้ผลิตและก็เป็นผู้ส่งออกหนึ่งปีผมจะเซ็นเซ็นสัญญาให้ได้เพื่อจะก่อสร้างรถไฟนี้เพราะประเทศเรารออีกไม่ได้แล้วการลงทุนรถไฟความเร็วสูงนี้เป็นการลงทุนรัฐบาลต่อรัฐบาลเป็นการแบ่งปันผลกำไรไม่ใช่สัมปทานที่สำคัญคือไม่มีเงินใต้โต๊ะเด็ดขาดถ้าเราทำนี่ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เขาทันทีแล้วคุณคิดว่าถ้าเราเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เขาแล้วเนี่ยแค่เขาเอานักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมสั่งสินค้าเกษตรเรามากกว่าเดิมเนี่ยคุณคิดว่าประเทศเรารอดไหมผมจะกำหนดนิคมอุตสาหกรรมด้วยผมเชื่อว่าเมื่อรถไฟเส้นนี้เสร็จเขาจะย้ายฐานการผลิตที่หนีออกหนีเราไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีแล้วกลับมาแต่ว่าสิ่งที่ผมจะขอแถมด้วยคือมันจะต้องมีอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรของเราเพื่อเพิ่มมูลค่าท่านคิดดูว่าเราจะมีการสร้างงานสร้างอาชีพจำนวนขนาดไหนวัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหินเหล็กละปูนนะฮะทั้งรางทั้งไรต้องผลิตในประเทศไทยต่อไปโครงการที่สอง Ocean Link หรือที่เราเคยได้ยินมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นแลนบิดคอคอดกะคลองไทยแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ประการแรกคือเทคโนโลยีในการขุดมันไม่ถึงสองเนี่ยชาติที่เขามีผลประโยชน์ในช่องแคบมากาเขาไม่ต้องการให้เราสร้างเพราะมันไปขัดผลประโยชน์ของเขาข้อสามเนี่ยงบประมาณของเราเองเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะทำมันมีปัญหาคือความสูงของระดับน้ำทะเล ในฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยเนี่ยบางพื้นที่เป็นหินมันขุดไม่ได้คลองนาเฟสสองเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่ามันใช้สะพานน้ำยกเรือเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าตัว chamber พื้นที่ไหนขุดได้ขุด พื้นที่ไหนขุดไม่ได้เป็นหิน เราต้องทำเป็นเขาเรียกคลองลอย เราจะใช้ระดับน้ำยกเรือ เพื่อให้สูงเท่าคลองลอย แล้วเปิดประตูน้ำแล้ววิ่งไป ซึ่งระยะทางของเราเนี่ยที่เราดูไว้ที่จังหวัดระนองถึงชุมพรเนี่ยความยาวมัน แปดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเท่ากับคลองปานามาเฟสสองเลย และผมเชื่อว่าเทคโนโลยีทำได้ ผมจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เหมือนกัน สาม เดือน ซึ่งแค่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู นะทั้งรางกับทางเรือเนี่ยสถานการณ์ประเทศไทยจะพลิกทันที เพราะว่ามันเป็นการอะไรฮะกระตุ้นการลงทุนครั้งใหญ่ มันจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพครั้งใหญ่ มันจะเป็นการยกศักยภาพประเทศครั้งใหญ่ ถ้าเรามีโครงการขนาดใหญ่สองโครงการนี้ กฎหมายเราจะต้องศักดิ์สิทธิ์กว่านี้ เพื่อให้คนลงทุนเขามีความมั่นใจ ซึ่งวันนี้เราต้องยอมรับแล้วว่าปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาเข้าข่ายวิกฤตของประเทศนี้ การแก้กฎหมายคอร์รัปชันรวมถึงการกระทำความผิดในมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ของข้าราชการ ผมจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายแก้กฎหมายนี้ให้เป็นโทษประหารชีวิต ทั้งผู้ให้และผู้รับ แล้วไม่ว่าจะเป็นโทษประหาร โทษขังจะไม่มีการลดโทษ แต่ให้เวลาอุทธรณ์หนึ่งปี ถ้าภายในหนึ่งปีคุณไม่สามารถจะหาหลักฐานมาแก้ต่างให้ศาลฎีกากลับคำตัดสินได้ก็ต้องลงโทษตามนั้น ผู้บังคับใช้กฎหมายจะต้องบังคับใช้กฎหมายให้ได้ด้วย พรรคเศรษฐกิจเนี่ยจะปรับปรุงกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจ ปลายน้ำเนี่ยคือกรมราชทัณฑ์ โดยตำรวจเนี่ยผมจะเอาอำนาจสอบสวนออก ตำรวจจะเหลือเฉพาะอำนาจจับกุมกับสืบสวน ส่วนอำนาจสอบสวนเนี่ยในการพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานสอบสวนจะมาอยู่ที่กรมที่พรรคเศรษฐกิจจะตั้งขึ้นมาใหม่ เราจะตั้งกรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่รวบรวมหลักฐานทั้งหลักฐานบุคคลทางวัตถุทางด้านเอกสาร รวมถึงใช้นิติวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือ ทุกอย่างที่ผู้กระทำความผิดทำ ตำรวจมีหน้าที่จับกุมผู้กระทำความผิด ไอ้กรมที่ผมจะตั้งใหม่เนี่ยจะมีหน้าที่คือหาพยานหลักฐาน จากนั้นเนี่ยสองหน่วยนี้ก็จะส่งทั้งผู้กระทำความผิดกับหลักฐานขึ้นไปหาอัยการ อัยการก็จะเป็นผู้ส่งฟ้องแล้วก็ให้ศาลตัดสิน มันจะเป็นการสร้างสมดุลของกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องจบ สิ่งที่ผมพูดมาตลอด ไม่ว่าจะออกสื่อหรืออะไรเนี่ย ผมบอกว่าพรรคเศรษฐกิจต้องการเสียงข้างมาก เหตุผลคือการสร้างโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ แล้วมีอีกหลายประเทศที่เขาไม่อยากให้เราสร้าง รวมทั้งแรงต้านในเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อต้องมี ที่รับเงินต่างชาติออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเพื่อคัดค้านไม่ให้สร้างซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เสียงข้างมาก โอกาสทำเนี่ยมองไม่เห็น แต่ถ้าได้เสียงข้างมากเนี่ยเราทำได้ทันทีเพราะอะไร เพราะเราถือว่าประชาชนทั้งประเทศให้ฉันทานุมัติมาแล้ว เพราะผมจะใช้นโยบายสองข้อนี้ หาเสียงตั้งแต่บัดนี้จนถึงการเลือกตั้ง